ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการเปาโลกันน็อคปลดล็อกเรื่องเฮลท์ๆนะครับสำหรับยกนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแผลเป็นหรือว่าแผลคีลอยด์นั่นเองครับซึ่งแผลเป็นกับแผลคีลอยด์นอกจากจะสร้างความเจ็บปวดแล้วยังสร้างความไม่มั่นใจในการใช้ชีวิตอีกด้วยวันนี้เราจะไปแก้ไขปัญหานี้กันครับถ้าพร้อมแล้วไปพบกับคุณหมอได้เลยครับคุณหมอสวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดนึงครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ แพทย์หญิงวราการตั้งจตุพรค่ะ หรือว่าเรียกหมอเฟิร์นก็ได้ค่ะ
อ๋อคุณหมอเฟิร์น
ค่ะ
ผมอยากจะสอบถามเกี่ยวกับแผลคีลอยด์
ค่ะ
มันสาเหตุมาจากอะไรครับ
จริงๆ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่มีสาเหตุที่แน่ชัดค่ะ แต่ว่าตอนที่มีการศึกษาออกมาเนี่ยก็เชื่อว่ามันมีความสัมพันธ์หรือว่ามีความเสี่ยงในกรณีที่หลากหลายสาเหตุค่ะเช่น
อือฮึ
ในเรื่องของพันธุกรรม เชื้อชาติ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการติดเชื้อ การอักเสบหลังจากการเกิดแผลนั้นๆขึ้นมา
อือฮึ
หรือแม้กระทั่งเทคนิคในการผ่าตัดในกรณีที่เป็นแผลผ่าตัดก็มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งนั้นค่ะ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นไม่ค่อยทราบสาเหตุที่แน่ชัดค่ะ
เพราะบางทีครับคุณหมอบางทีเป็นแผลปกติก็ไม่มีรอยแผลเป็นไม่มีคีลอยด์บางทีเป็นแผลอีกรูปแบบหนึ่งกลับเป็นแผลนูนขึ้นมามันก็คือไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจน
ใช่ค่ะ ลักษณะของบาดแผลที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังที่เมื่อกี้ถามมาว่าบางครั้งมันไม่มีแผล
ครับ ฮะ อืม
อันนี้คือเป็นแผลตื้นๆนะคะ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นแผลลึกเนี่ยยังไงก็เป็นแผลเป็น เพียงแต่จะกลายเป็นคีลอยด์หรือเปล่าเนี่ย
ครับ
อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
แล้วเรามีวิธีการรักษามันอย่างไรบ้างครับ
ถ้าถามในเรื่องของการรักษาเนาะ การรักษาเนี่ยหลักๆ ณ ปัจจุบันที่นิยมมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการใช้ยาฉีดยาสเตียรอยด์ฉีดณบริเวณที่เราเป็นแผล
ครับ
เพื่อช่วยหนึ่งก็คือลดความหนาของตัวคีลอยด์นะคะ
อือฮึ
แล้วก็อันที่2คือลดอาการที่เรามักจะเจอในคีลอยด์ก็เป็นอาการคัน
อือฮึ
หรือบางคนก็จะมีลักษณะของอาการเจ็บ
อืม
ซึ่งแต่ละคนก็จะมีอาการที่แตกต่างกันออกไป หรือบางคนก็ไม่มีนูนอย่างเดียวก็มีเหมือนกัน
อืมๆบางทีคันยิ่งเกายิ่งมันพอยิ่งมันแล้วยิ่งบวมครับคุณหมอทีนี้เราใหญ่เลยยาวเลยอะฮะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราต้องทราบก่อนว่าคีลอยด์เนี่ยเป็นอะไร
ครับ
จริงๆมันคือความผิดปกติของการสมานแผล เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดแผล มันก็จะขึ้นมาเป็นเหมือนการกระตุ้นการสร้างบาดแผลเรื่อยๆของร่างกายมันก็เลยนูนออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
ครับ ครับ
ทีเนี้ยที่เมื่อกี้คุณจอยบอกว่าทำไมยิ่งเกาแล้วมันถึงยิ่งใหญ่
อืม ครับ เออ
เพราะว่าเวลาเกามันเกิดลักษณะของแผลถลอก การเกิดแผลถลอกมันก็เลยเหมือนเป็นการทำให้มันยิ่งโตขึ้น มันก็คือเป็นการสร้างแผลถูกไหมคะแผลถลอกก็คือแผลชนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่หายยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆแบบนั้นค่ะ
ครับอือฮึ อือฮึ อืม อือฮึๆ แล้วเวลาที่เราทำการรักษาแล้วมันยุบแล้วแล้วมันสามารถกลับมาโตขึ้นเหมือนเดิมได้อีกไหมครับ
ได้ค่ะ ต้องทำความเข้าใจก่อนคำว่าแผลนูนมันไม่ใช่คีลอยด์เสมอไป แต่เมื่อไหร่คนที่เป็นคีลอยด์สังเกตง่ายๆ คือตัวแผลที่มันนูนเนี่ยมันจะใหญ่กว่าแผลเดิมแบบนี้
อืม
เวลาเรารักษาจนมันเรียบแล้ว มีโอกาสที่มันจะกลับขึ้นมาเป็นได้อีก
อื
โดยที่เราก็ไม่ได้ทราบสาเหตุที่แน่ชัด หรือว่าไม่ทราบระยะเวลาด้วยซ้ำแต่ละคนไม่เท่ากัน
แสดงว่ามันก็ไม่การันตีว่ามันจะหายขาดมันสามารถกลับมาเป็นได้ใหม่ซึ่งเราต้องทำการ
ใช่ ใช่ค่ะ
maintain มันเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
มาหาแพทย์สม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ก็คือไม่มีทางหายขาดแน่นอน
เท่าที่เจอนะคะ มีบางคนที่คล้ายๆว่าตัวแผลเนี่ยมันสงบยาวนานเป็น10
ครับ
ปีก็มีค่ะ ที่เคยเจอนะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยเหมือนมีอะไรไปกระตุ้นมันตลอด
อือฮึ อือฮึ
เว้นไปแค่ 3 เดือน 6 เดือนก็กลับขึ้นมาเป็นใหม่ แบบนั้นค่ะ
คุณหมอครับแล้วแผลคีลอยด์มันสามารถนำไปสู่การเป็นมะเร็งได้ไหมครับ
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่คนไข้กังวลแล้วก็มาที่โรงพยาบาลเลยค่ะ เวลาคนไข้มาเนี่ยมักจะกังวลว่าแผลที่มันนูนขึ้นมาเรื่อยๆแล้วใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ บางคนเนี่ยจากแค่แผลเล็กๆ แบบแผลเจาะหูอะค่ะ
อืมอืม อืมอืม
โตเกือบเท่ากำปั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขากังวลว่ามันจะเป็นอันตรายร้ายแรงหรือเปล่า
โอ้โห
ซึ่งต้องบอกเลยว่าการเป็นคีลอยด์ไม่มีการเปลี่ยนเป็นมะเร็งค่ะ เป็นโรคที่ไม่อันตรายแต่ว่าน่ารำคาญ
จะออกไปทางรำคาญมากกว่าคุณหมอเน้นย้ำนะฮะคุณผู้ชมครับไม่มีทางเป็นมะเร็งแน่นอน
ใช่ค่ะ
โอเคสุดท้ายนี้ครับคุณหมออยากฝากกับคุณผู้ชมหน่อยนะครับที่มีความกังวลเกี่ยวกับแผลคีลอยด์แล้วรู้สึกว่าไม่มั่นใจในการเจ็บป่วยแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเดินทางไปไหนแต่งตัวยังไงรู้สึกว่าทำให้ความมั่นใจมันลดลงฝากนิดนึงครับคุณหมอครับ
ค่ะ คีลอยด์รักษาได้นะคะ ต้องการการดูแลอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ต่อเนื่อง ทางที่ดีแนะนำนะคะ ยาหรือแผ่นใดๆ เป็นแค่การป้องกันสำหรับการที่ยังไม่เกิดคีลอยด์แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดคีลอยด์แล้วเรารักษาได้นะคะ แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ค่ะ เพราะแต่ละคนก็รักษาไม่เหมือนกัน อาจจะผ่าตัดก่อน ฉีดยาก่อน หรือต้อง maintain ด้วยการฉีดยาไปเรื่อยๆ ก็แตกต่างกันค่ะ
ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเปาโลกันน็อคปลดล็อกเรื่อง เฮลท์ๆ นะครับสำหรับยกหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องอะไรและที่ไหนห้ามพลาดเด็ดขาดครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับคุณหมอขอบคุณนะครั
สวัสดีค่ะยินดีค่ะ
บ